สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้อ้อออร์แกนิกฟาร์มนะคะ ก็จะมาอัปเดตกิจกรรมวันหยุดนะคะ ที่ต้องแก้ปัญหาในการฝึกทำเกษตรกรนะคะ ก็วันนี้เราเจออีกปัญหาหนึ่งก็คือว่า เราเปิดปั๊มน้ำนะคะ ได้ยินเสียงปั๊มน้ำไหมคะ เปิดปั๊มน้ำแล้ว แต่ว่าน้ำอ่ะที่ไหลอ่ะออกมาเนี่ย มันเบามากถ้าเทียบกับแรงดันน้ำปกติ อันนี้คือลักษณะน้ำที่ไหลนะคะ ค่อนข้างเบานะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยด้วยลักษณะการทำงานของปั๊มน้ำตัวนี้เนี่ย ถ้าเปิดเนี่ยน้ำจะไหลพุ่งแรง แต่ครั้งนี้น้ำมันไหลเบากว่าปกติ แล้วก็ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผสมลงไปในถังปุ๋ยเนี่ยก็ไม่ลงเลย แสดงว่าปั๊มเนี่ยแทบไม่มีแรงดัน ปั๊มเนี่ยแทบไม่มีแรงดันในการดูดน้ำเลย ก็เดี๋ยวลองเช็คดูนะคะว่าเป็นไปได้ที่จะมีลมเข้าไปในปั๊มทำให้ปั๊มนั้นไม่ทำงานนะคะ ก็จะแก้ไข2จุดนะคะ จุดแรกคือตัววาล์วตัวนี้ที่ต่อจากถังปุ๋ยเนี่ยมันปิดไม่ค่อยสนิทนะคะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นบอลวาล์วจุดนี้ดู แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือก็จะไล่อากาศจากปั๊มนะคะ ด้านบนจากตัวกรอง แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ค่ะ จุดแรกที่อ้อจะทำก็คือว่าเดี๋ยวอ้อจะเอาตัวบอลวาล์วค่ะ มาติดตรงนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกันปุ๋ยที่ไหลเข้าผสมกับน้ำและไหลลดพร้อมน้ำนะคะ ก็เหตุผลก็คือว่าตัวเนี้ยมันปิดไม่สนิทและไม่มีผลทำให้อากาศเนี่ยมันเข้าไปในปั๊ม แล้วมีผลทำให้ปั๊มอ่ะทำงานได้ช้าลงอ้อก็จะทำงานได้เบาลงเพราะมีอากาศเข้าไปแทรกนะคะ แล้วก็ปั๊มอาจจะเสียในอนาคตอ้อก็เลยจะแก้ด้วยการติดบอลวาล์วให้แน่นขึ้นนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะอัปเดตให้ฟังค่ะ โอเคค่ะ จุดแรกที่อ้อทำก็คืออ้อเพิ่มวาล์วนะคะ ตรงนี้ให้แน่นขึ้นนะคะ เป็นบอลวาล์วเพื่อที่ว่าอากาศเนี่ยจะไม่เข้าไปในระบบน้ำมากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้เป็นจุดที่2ที่เราจะแก้กันนะคะ โดยการเริ่มจากการที่เราถอดปลั๊กออกก่อนเนาะ ถอดปลั๊กตรงนี้ออกก่อน โอเค เสร็จแล้วเราเดี๋ยวมาขันตัวลมตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็หลังจากที่เราไขตัวกรองน้ำนะคะ เราก็เติมน้ำเข้าไปให้เต็มนะคะ แล้วเดี๋ยวลองเปิดน้ำปั๊มน้ำอีกครั้งหนึ่งว่าน้ำจะไหลแรงขึ้นไหม โอเคค่ะ เราก็พบว่าน้ำไหลแรงขึ้นนะ แต่ยังไม่มาก เดี๋ยวลองเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราปิดปั๊มน้ำแล้วไล่อากาศออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าน้ำไหลแรงขึ้นไหม นี่นะคะ โอ้ เนี่ยค่ะ ไหลแรงขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีอากาศเข้าไปแทรกในตัวปั๊มแล้วนะคะ ก็ยังไงก็อยากจะแชร์วิธีนี้ให้กับเพื่อนๆที่เป็นเกษตรกรมือใหม่และมีการซื้อปั๊มน้ำอัตโนมัติมาใช้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะน้ำไหลแรงมากขึ้นเลยนะคะ ก็อยากจะแชร์เป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆที่เจอปัญหาเดียวกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ